ครับ กับบ่าวเป้ ชาแนลครับ มื้อนี้พากันมาจัดสถานที่เตรียมตัวถ้าเข้าดาวน์มื้อแลงนี้ครับ สถานที่ของเฮาก็ประมาณนี้ครับ มีกองเฟียงกองฟาง แล้วก็มีตอก มีเต็นท์ มีอาหารการกินเพียบ ก็มีชุดมินิเครื่องเสียงนะครับ ไว้ทดลองคาราโอเกะตอนยามคืน ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดสิแหนไมค์ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศอยู่ตอนนี้กำลังอยู่ภูผาม่านครับ รถก็ลงมาได้อยู่ ชุดมินิเครื่องเสียง โอ้ อันนี้ก็เป็นสัมภาระนะครับ เขาก็มีเตรียมเครื่องดื่มแน่ ก็มีบาร์บีคิว 30 กีบ
ไว้งัวออกก่อนวะ
แตงโม มีผัก มีไข่ มีหลายอย่าง เต็นท์ครับ รถเขาก็ขี่มาได้ เต็นท์หลายเต็นท์อยู่เนี่ย นอน อ๋อ เต็นท์ผู้ใดวะ คือเต็นท์ใหญ่ดีแท้วะ
เต็นท์อาชี
มาตรฐานแท้ เต็นท์อาชีนี่แหม
รูมันนี่ดิ
ผู้ใดเขียนนี่แหม ผู้ใด
แต่อันนั้นเต็นท์ทิศ เต็นท์ทิศไม่
อ๋อ เดี๋ยวไม่คือมาตรฐานแท้วะ เต็นท์แหมกินง่ายแท้วะ เต็นท์มีอู่นำนะครับ
2 ชั่วโมงเท่านั้นเดียวอยู่
เต็นท์อู่ สบายสบาย โอ้ มาตรฐานนี่ครับ เต็นท์อันนี้เขาก็เป็นเต็นท์ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ ผ้า
เต็นท์ขี้เหล้า
มีโต๊ะกลางพุ่นเด้ มีฮอดโต๊ะกลางพุ่นเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นโต๊ะกลางนะครับ นั่งกิน กองเฟียงกองฟางเป็นโต๊ะกลาง มีไฟโลงศพนำตัวนี้ ไฟเหลี่ยมแมบๆ ไฟสวดมนต์เนี่ย มนต์ข้ามปีนะครับ เป็นไฟสวดมนต์ข้ามปี คือสีเหลี่ยมงามแท้เนาะ แมบๆ เลยเดี๋ยวยามคืนเนี่ย
ถ้าจะเมียบเหรอ คือมันจับไปเยอะเลย เอาเชือกฟางไหม เชือกฟางไหม มาได้ไหม เชือกฟาง
สถานที่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ทุ่งนา
โอ้ อันนี้ใช่นี่เนาะ
หมาล่าบ่มีดอก มีแต่หมาตัวนี้แหละได้บ่
ไม่ได้หรอก จะเข้าไปอ่อยหนูเดี๋ยวมัน
เสร็จกูแล้วมื้อแลง นี่สถานที่เฮาก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่เต็นท์นะครับ โอ้ เต็นท์นี่ใหญ่ดีเว้ย อาชี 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 คุยกับน้าเอหน่อย สบายแต่ว่า โอ้ สบายครับเนาะ กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ กำลังยุ่งๆ ยางๆ เต้นนะครับ เต้น เต้น นี่ของจับรางวัลนะครับ
เอาคู่
อาชีจับบ่นี่
เอาแบมแบมคนขาวสุดก่อน
เข้าแถวตามความขาว เข้าแถวตามความขาว ผู้ใดแหล่ไปอยู่สุดท้ายเลย ผู้ใดแหล่ไปอยู่สุดท้ายแล้วนี่ ฮู้จักฮอดเข้าแถวผู้นี้นี่ อาชียิ้มหวานๆ หน่อย ยิ้มหวานๆ หน่อย
เอาคนแรกครับ อาชี อาชีจับเร็ว จับเร็ว จับเร็ว
เอาอันมาอันหนึ่ง เลือกมาอันหนึ่ง
มา เอามา เดี๋ยวให้น้าเปิดให้ก่อน หมายเลขที่ออก ตึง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  ตึงตึงตึง แอฟ โอ้โห ของแอฟ แอฟมอบของรางวัลหน่อยเร็ว ของพี่แอฟ ของพี่แอฟ พี่แอฟมอบของรางวัลหน่อยเร็ว ของนี่เหรอ ของไอคิน
นี่ของไอคิน ไหนของ
อ๋อ ไอคินมอบให้พี่แอฟเร็ว
เอาไปแล้วไปเอง
มอบให้พี่แอฟ มอบให้พี่แอฟก่อน เอามอบให้พี่แอฟ ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปด้วยครับ ถ่ายรูปด้วย โอเค
ไอคินมีแต่กองเปล่าเด้อ ของไอคิน
ไอคินมาจับทีนี้ ไอคินมาจับเร็ว ไอคินมาจับเร็ว
ของพี่ก้าได้นี่
ไอคินได้แต่กองเปล่าเด้อ
ทันทันทัน